โอ้โห เห็นรูปอาหารและหิวข้าวเลยแหละครับ แต่ต้องขอบอกนะครับว่านี่เป็นภาพวาดเท่านั้นไม่ใช่ของจริง สุดยอดไปเลยครับ แถมยังเป็นผลงานของเด็กไทยซะด้วย โดยภาพนี้เป็นผลงานของนักเรียนชั้นม สอง โรงเรียนศรีราชาจังหวัดชลบุรี ในวิชาศิลปะกับหัวข้อ อาหาร เทคนิค สีโปสเตอร์บนจานกระดาษ โดยในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ คุณครูให้นักเรียนเป็นคนเลือกภาพและเมนูอาหารที่ชื่นชอบมา แล้ววาดลงบนจานกระดาษ พร้อมกับการใช้สีโปสเตอร์ลงสีนั่นเองครับ และหลังจากนั้นก็ได้มีการนำผลงานของนักเรียนมาแชร์ผ่าน Facebook ศิลปะ สี่จุดศูนย์ by ครูบัวคนสวยอีอี เรียกว่าสร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลอย่างมาก เพราะภาพวาดอาหารภาพนี้เหมือนของจริงสุดๆ ผู้คนต่างชื่นชมในความสามารถและความคิดสร้างสรรค์กันเพียบ ขอบคุณภาพจาก Facebook ศิลปะ สี่จุดศูนย์ by ครูบัวคนสวยอีอี และสามารถเข้าไปติดตามดูผลงานศิลปะชิ้นอื่นๆกันได้อีกนะครับ